อ๋อ <laughs> ถ้าเป็นฮิตาชิจม สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีไปถึงแฟนเพจหัวหน้าจรยCATซิ่งจ้ะ สวัสดีทั่วทิศทั่วไทย สวัสดียาวไกลไปถึงทั่วโลกจ้า อ้าว จวกโง่ สายโหดจ้า โอ้โห ดู เดี๋ยวจะเพิ่งหาทางลงไปก่อน1 2 3 4 5 6 7โชลงมาแล้วจ้า อ้าว
โตแล้ว
ถ้าอยู่ใกล้โคลนเราอย่าอยู่ใกล้นะคะทุกคนค่ะ เราต้องอยู่ให้ไกลไว้หน่อย จ้า
ยืนตรงนั้นไป
มีอะไรแลกเปลี่ยน
ฮะ
มีอะไรแลกเปลี่ยน
เดี๋ยวผมเอาเสื้อมาเปลี่ยน
โอ้ เธอเอาเสื้อมาเปลี่ยนแล้วฉันน่ะให้ฉันไปยืน
โอ้ลูกพี่มันถึงแล้วถึงแล้วผมเสียว
เอ๊ะ โอ้โห หัวหน้าจรย ออกจวดแล้วค่ะ
ออกไม่เยอะนี่ มันครับ
อาจจะเยอะเป็นหย่อมๆ
กราบสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบซิ่งและแล้วก็แฟนคลับอินซิ่งเลยนะครับผม
โอ้โหทุกคนค่ะนู่น
สายโหดครับ นี่โหดครับผมเปิดคลิปโชว์แล้ว
จวกโอ้
ว้า เฮ้ย เดี๋ยวจะเหมือนเจ้าฮิตาชินะ นี่มันหนักกว่าเลย20 ตันเนี่ย
ไปทางนู้นเหรอ
ไปแล้วเรือบุกครับ ว่าหัวหน้าจะน้อยไม่โหดตัวครับ โทรศัพท์ร้อนอ่ะ โหลดคลิปด้วยดีนะไม่ตัดแดดออกกันเลย
เนอะ เอ้ยระวังระวัง
สัญญาณเน็ตไม่ค่อยดีครับตรงนี้ ดูนี่ปลา
ปลาอย่าง
มันไม่ค่อย
เขามาเขาได้ปลารดไหม7 ตัวนะ1 กิโล
บอก
เออ
ปลาตัวใหญ่แท้
ตัวใหญ่7 ตัวโลอ่ะโอ้โห ลงไหลเลยจ้าปลารดจ้าทอดแล้วก็ข้าวเหนียวห่อนๆนะพี่น้องค่ะอ้าวไป
ไป
เล่นลงไป ถึกใจแล้วหอดเวลาแล้วหอดระบายอารมณ์ออกแล้วค่ะจวดจัดตลาดแตกแบบใดก็จัดไปสไตล์หัวหน้าจรยโคตรมันฮะ
ยืนฝั่ง
ไปไม่ได้ ไปตรงนั้นมันก็ขึ้นตรงนั้นไม่ได้
นี่ก็น่าจะขวดเป็นมากองกันเนี่ยนะ
เออน่าจะใช่ อ่ะเดี๋ยวเจ๊เพิ่งจะพาไปมองมุมอีกมุมหนึ่งนะคะ มาเราจะมายืนดูตรงมุมนี้อีกนะคะ ทุกคนคะ อ้าว อยากให้มองหลายๆมุมนะคะ ทุกคนคะนี่แหละคือหน้างานของหัวหน้าจร๊ยนะคะ ส่วนนี้น่าจะเป็นการ กวาดขี้เลนก่อนหรือเปล่า เนาะกวาดขี้เลนเอาไปรวมกันฝั่งทางโน้นที่มันลาดเอียงไปฝั่งโน้นโอ้อะ สไตล์หัวหน้าจร๊ยการทำงานนะคะเดาใจยากเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเจ๊พึ่งก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกค่ะกับการ เดาหน้างานของเขา เดาบ้างถูกบ้างผิดบ้างนะคะทุกคนค่ะ เอาบอกไปจัดไปอย่าให้เสีย โอ้ย <laughs> เฮียสากับเจ้าเองนะคะอยู่ฝั่งนู้น จำกันไปละ จะไปทางไหนต่อ ไปแล้ว มาเล่นโคลนแค่นี้นะ โอ้ยหนอ มาเล่นแค่นี้ก็มา คักแท้ อ่ะไปแล้ว แต่สระนี้ยังไม่เจอปลาไหลตัวใหญ่ๆนะคะทุกคนค่ะ เขาคือติดจะมาจ้ำกินไปหมดเลยเหรอวะพี่น้องเอ้ย แม่เนาะ สงสัย เพราะมันไม่เห็นมีเลย มันหาไปนู่นแล้ว ไปละ ไปถึงไหน ภาพรวมของวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ถือว่า เดินหน้าเหมือนกันเนาะทุกคนค่ะ นี่เดี๋ยวจะเพิ่งจะ ดูที่แผนกล้องให้ทุกคนได้ชมนะคะ ว่าหน้างานเนี่ย ตอนนี้บ่ายสอง ก็การทำงานไปได้ แล้วค่ะนะเพราะว่าเรามีสองคันเนาะมีเจ้าฮิตาชิกับเจ้าแคทร่วมด้วยช่วยกัน ก็ถือว่างานเราก็เดินได้เร็วขึ้นเนาะทุกคนค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาทักทายเข้ามา เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้หัวหน้าจร๊ยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เราขอส่งกำลังใจให้ FC เช่นกันนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับการทำงานนะคะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนทุกท่านนะคะ เนาะเจ๊พึ่งก็ไม่มีอะไร ก็คือตามคำสัญญาค่ะว่าจะ หลังเมื่อเช้าก็ถ่ายให้ไปชมแล้วเนาะก่อนการขุด อันนี้ก็คือตอนขุดก็พยายามเก็บภาพบรรยากาศให้มันดูมีความแตกต่างเนาะแตกต่างว่านี่เปรียบเทียบก่อนเมื่อช่วงเช้ากับตอนช่วง สายนะคะ ทุกคนค่ะใน ก็โอเคอยู่ โอเคโอ้โห ฟันปีศาจแหลมเปียด โอ้ ส่วนดินนะคะ ดินถ้าเกิดว่าหกล้อจะได้มาขนก็น่าจะได้เทข้างทางไหลทางนี่แหละค่ะ ไม่ได้วิ่งไกลออกไปสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ทุกคนค่ะแล้วมันก็จะเป็น เทถอยเทถอยเทได้เลยเนาะก็ถือว่า หน้างานของ ถ้าว่าหกล้อมาวิ่งนะคะ ก็ถือว่าง่ายง่ายพอสมควรก็เราก็โอเคนะคะ โอเคอยู่ เย็นนี้ก็น่าจะจอดเจ้าฮิตาชิกับเจ้าแคทไว้ที่นี่หรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็ ลักษณะท่าทางก็น่าจะจอดนะคะ เวียงดีๆนะเฮียสายืนอยู่นี่นะ เดี๋ยวก็ฟาดขี้เลนไปละเซ็ตเลย งานลูกนี้จะเพิ่งว่าไม่ต่ำกว่า2 อาทิตย์ค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเราทำ ช่วงที่ กลัวฝนนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะคะ ว่าวันข้างหน้าจะมีฝนไหมถ้ามีฝนมันก็อาจจะต้องยืดเยื้อขึ้นไปนะคะ แต่ลักษณะของการทำงานของหัวหน้าจรที่ผ่านมาก็เจ๊พึ่งก็ ประเมินไว้คร่าวๆ ก็คือน่าจะที่2 อาทิตย์นะคะ ทุกคน เพราะว่า มันหวุดหวิดประมาณนี้แหละทุกคนค่ะสไตล์หัวหน้าจรนะคะ จะยืดกว่านี้ก็ไม่น่าจะได้สักเท่าไหร่หรอกเดี๋ยวจะยืดอยู่ประมาณนี้แหละ ไม่เกิน20 วันถ้าสาลูกก่อนๆนะคะ ไม่เกิน20 วัน เก็บงานอีกก็สัก นิดหน่อย แต่สาลูกนี้เห็นว่า มันต้อง เอาดินใส่ปากใส่ละขอบสระไหลสระนะคะ เยอะพอสมควรนะคะ ก็น่าจะเป็นการขุดแล้วโยนขึ้นไปหรือเปล่าอันนี้น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนคะเนาะ ลักษณะการขุดดินของหัวหน้าจรนะ เพราะว่า ลายสระมันอยู่ที่8 เมตรนะทุกคน เพราะมัน ดินมันก็เยอะพอสมควรนะอ่ะก็คอยดูว่า หัวหน้าจะ จัดการกับดินเหล่านี้ เอาไปยังไงแบบไหนนะคะ เจ๊พึ่งก็อ่านงานไม่ออกหรอกค่ะ ทุกคนค่ะเนาะก็ได้แต่พูดไปตามเขา ถูกบ้างผิดบ้างต้องขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคนค่ะเนาะอ่ะชมอยู่กับช่องหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งก็เพื่อความบันเทิงนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่เน้นซีเรียส <laughs> ไม่เน้นซีเรียสนะคะ เน้นความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจและเราค่อยเจอกันในคลิปหน้า รักและคิดถึง FC ของเจ๊พึ่งทุกคนทุกท่านขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี มีชัยทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ